ข้าชื่นชมท่านจริงๆเลยนับถือ
<laughs> ดินแดนนอกกำแพงเต็มไปด้วยอันตราย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่หรอก
ถ้าอย่างนั้นท่านช่วยแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเราได้หรือเปล่าล่ะ
แน่นอน
อืม
ตอนที่ข้าอยู่ที่ภูเขาช้างไป ตอนนั้นก็เห็นสิ่งแปลกประหลาดสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกเป็นท่อนไม้ที่จมลงมา อีกอย่างเป็นหินที่ลอยอยู่บนน้ำ
เป็นไปได้ยังไงไม้ไม่จมลงน้ำหินไม่ลอยอยู่บนน้ำเถ้าแก่ซูหยุดแกล้งเราได้แล้วนะ
<laughs> เถ้าแก่ซูได้เห็นโลกแล้ว เท่าที่ข้ารู้นั้นภูเขาช้างป่ายมีไม้ชื่อไม้หยูหัวซึ่งหนักกว่าไม้ปกติมันจึงจมลงน้ำได้มีหินภูเขาไฟที่อยู่นอกกำแพงใหญ่น้ำหนักเบากว่าหินทั่วไปจึงลอยอยู่บนผิวน้ำได้
เจ้าเคยไปเยือนดินแดนนอกกำแพงใหญ่ไหม
ข้าเป็นแค่บัณฑิตที่ไม่เคยเดินทางสถานที่อันตรายเช่นนั้นไม่เหมาะกับข้าหรอก
แม้เจ้าจะไม่เคยออกจากบ้านเลย แต่ก็รู้ทุกอย่างใต้ฟ้า
อ๋อ
น่าประทับใจมากเลยจริงๆ ประทับใจมาก <laughs> มา ข้าขอดื่มอวยพรให้ทุกท่านนะ
โอ้โห
มา
ยินดีเถ้าแก่ซู
ดื่มเชิญ
<laughs>
อืม เออ
อ่า อ่าจริงสิ ข้าจะเลี้ยงอาหารทุกท่าน หนึ่ง เพื่อฉลองการฟื้นตัวที่คุณชายป๋อหนานหายดี สองก็คือเป็นการทำข้อตกลงกับนายท่านเซินเนี่ย และข้าอยากจะขอความช่วยเหลือจากนายท่านเซินหน่อย
โอ้เถ้าแก่ซูเล่าให้เขาฟังหน่อยสิ
เอา เรื่องก็มีอยู่ว่า เออเจ้าหน้าที่ของจักรวรรดิเนี่ย ต้องการขนย้ายสัมภาระกลับเจียงหนาน ข้อตกลงของเราก็อยู่ที่หางโจว ข้าก็เลยสงสัยว่าพอจะสะดวกไหมถ้าหากว่าจะช่วยส่งสัมภาระไปให้หน่อยนะ
ปล่อยเป็นหน้าที่ข้าเองไม่ต้องห่วงนะเถ้าแก่ซูเรื่องนี้ข้าจัดการให้
อ๋อเช่นนั้นแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อน เอ่อเถ้าแก่ซู ขอโทษที่รบกวน ขอทราบได้ไหมว่าของพวกนั้นคืออะไรกันน่ะ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยข้าเกรงว่าว่านเป่าใจ จะทำให้ท่านไม่ได้
เออคือเออนายท่านเซิน หากคุณชายป๋อหนานกังวลเนี่ยก็ควรจะยกเลิกข้อตกลงซะสองสามปีมานี้การค้าของข้าดำเนินไปได้ด้วยดีเพราะเจ้าหน้าที่จักรวรรดิเหล่านั้น ข้าสัญญาว่าจะช่วยเขาสุดกำลังเลยแต่ถ้าหาก ไม่สะดวกเนี่ยข้าก็คงจะไม่มีทางเลือกนอกจากยกเลิกซะ
เออเถ้าแก่ซูอย่าพูดอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับข้า ข้าอาจส่งคนไปคุ้มกันของเพิ่ม ข้าจะไม่ปล่อยให้เถ้าแก่ซูเสียหน้าหรอก
<laughs> เออขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือจากนายท่านเสินนะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณมาดื่มกันเถอะมาดื่มกัน
<laughs> เออฮะอ่ะดื่ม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 
ดื่ม
<laughs> มามามา มา
<laughs> ดื่ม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 
มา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 
อ๋อ ปอฉีกลับมาแล้วเหรอเราต้องคุยกัน
จะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ข้ารู้ว่าเจ้าเชื่อใจเถ้าแก่ซู แต่ว่าข้ามีบางอย่างผิดปกติ เขาอาจทำให้ว่านเป่าใจขายดีขึ้นมาแต่เราไว้ใจเขาไม่ได้ โดยเฉพาะ
พูดจบหรือยังเนี่ย เถ้าแก่ซูทำให้ร้านเครื่องประดับเป็นที่ชื่นชอบ เจ้าอิจฉาที่ข้าได้เป็นผู้จัดการว่านเป่าใจใช่หรือเปล่าล่ะ
เออ
ถ้าเก่งนักก็แสดงให้ดูสิ เลิกขัดขวางฉุดข้ากลับไปได้แล้ว
เออปอฉี ข้าพูดเพื่อตัวเจ้านะไม่ได้คิดทำร้ายเจ้าเลย
ฟังนะเซินปอหนาน มีเจ้าหรือไม่ข้าก็สบายดี ทำไมเจ้าไม่อยู่ให้ห่างการค้าเหมือนเดิมล่ะ ว่านเป่าใจเป็นของข้าแต่แรกเป็นของข้าและจะเป็นของข้าตลอดไป ขอบอกไว้นะ ถ้ามีใครกล้าสู้กับว่านเป่าใจ เขาจะตายโดยไม่มีหลุมฝังศพ
เอ๊ะ
เออ
นี่ เสินปอชีอยากมีเรื่องงั้นเหรอ กี่ครั้งที่ข้าบอกให้เจ้าอยู่ห่างเสินปอหนานไม่เข้าใจภาษาคนหรือไง นี่ข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้า
เจ้ากล้าเหรอ
พอได้แล้ว
ฮะ
ถังโตโต นี่เป็นเรื่องของพวกข้าเจ้าอย่ายุ่งเลย
นี่เจ้า แยกดีชั่วออกจากกันไม่ได้ข้ากำลังสอนบทเรียนให้เขาเขาจะไปไกลกว่านี้ถ้าเขาไม่หยุดทำตัวแบบนี้หยาบคาย
เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงได้มายุ่งเรื่องของครอบครัวคนอื่น พี่ใหญ่
อืม
ดูซิว่านางน่ารังเกียจแค่ไหน ตั้งแต่นางเข้ามาอยู่ในตระกูลนางก็หลอกเอาเงินจากท่านพ่อข้ารวบรวมไว้ในสมุดบัญชีแล้วถ้าหากไม่เชื่อข้าจะเอามาให้ดู
จะพูดอะไรกันน่ะข้าไม่เคยทำแบบนั้นนะ
สาบานสิว่าไม่เคยรับเงินจากท่านพ่อสักเหรียญเดียว
คือ นั่นคือหยาดเหงื่อแรงกายของข้านะ
อย่ามาทำให้ขำแบบนี้สิ เจ้าเป็นแค่คนขายเต้าหู้ แต่กลับคิดว่าจะช่วยตระกูลเซินได้อย่างนั้นเหรอไม่มีทาง
นี่เซินปอฉี ข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆเลย
หยุดนะถังโตโต เจ้ากำลังโกรธเพราะว่าป๋อฉีเนี่ย พูดถูกสินะ
นั่นมันไม่จริงเลยนะ ยังคิดว่าข้าเป็นคนเห็นแก่ตัวงั้นเหรอคิดว่าข้าโกงเงินพ่อเจ้าอยู่อีกเหรอ ก็ดีงั้นพวกเราไปหาท่านพ่อกัน
ไม่จำเป็น ท่านพ่อให้อภัยคนเสมอแม้เจ้าจะโกงเงินครอบครัวข้าเขาจะไม่เก็บมาใส่ใจ
นี่เจ้าไม่เชื่อในตัวข้าเลยสักนิดข้าต้องทำอย่างไรเพื่อพิสูจน์ตัวข้า
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเนี่ย ต่อให้เจ้าไม่ได้โกงเงินครอบครัวข้า ข้าก็ประมาทไม่ได้
เจ้า เจ้า